บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมค่ะ
ยืนตรงๆลูก
อ๋อ
อืมค่ะ
เป็นมายังไงถึงแบบว่าเออเราถึง
มาได้รางวัลนี้ค่ะ
เป็นศิลปินศิลปินอินดี้ยอดเยี่ยม
อ่าจริงๆเราแบบช่วยบำเพ็ญประโยชน์อะไรยังไงบ้างไหม
มีค่ะมีค่ะต่อสังคมเนี่ยคือชอบมากอะสังคม
อืมส่วนมากกิจกรรมหลักๆที่ที่ทำคืออะไร
หลักๆก็ช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือถ้ามีโอกาสก็คือช่วยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะทำถึงเหตุ
แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนต้องช่วยตัวเองก่อน
อ่า
หลังบ้านเหตุการณ์
เหตุการณ์
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึง
เหตุการณ์ระทึกเล่าให้ฟังนิดนึง
เกิดอะไรขึ้นมาวันนั้น
ที่โดนกระสุน
อ๋อ คือเป็นคือเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าเราถ่าย เอ็ม วี ค่ะ แล้วทีนี้ก็เหมือนผับเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาน่าจะมีเหตุการณ์อะไรไม่รู้ในร้านนะคะแล้วก็เหมือนกาดเขาไล่ไล่ยิงอะไรหนูก็ไม่ไม่ทราบเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
เออ
แต่ว่าทราบแค่ว่าตอนที่เรากำลังกลับรถอ่ะ
เออ อืม
มีเขาไล่ยิงกันมาพอดี
คือเราถ่าย เอ็ม วี ในร้านอาหาร
เราไทยมี
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กินข้าวใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้โชคดีที่เขายิงมาไกลแล้วก็กระสุนน่าจะลงที่พื้นก่อนแล้วค่อยกระเด็นมาโดนรถ
มันเฉียด
ใช่
อะไรมีอามตำแหน่งลง
ย่านไหนประมาณไหน
ไกลอยู่นะคะไกลอยู่ประมาณห้าสิบเมตรได้แต่
รถเรา
ลง
ว่าแต่ว่าได้ยินเสียงดังมาก
ลงโดนรถตรงไหนคะ
โดนข้างรถค่ะหลังหลังอยู่เบาะหลัง
ว่า บอกเราแต่ตรงนั้นไม่มีคนนั่ง
แล้วหนูนั่งตรงไหนอามนั่งตรงไหน
มีค่ะนั่งทุกคนเลยในรถคือแบบเตรียมตัวคือหมอบหมอบเต็มที่
เออ
นาที
ใช่
ตอนนั้นนี่
วินาทีนั้นมัน
แต่
เรียก
กลัวยังไงบ้างไหม
กลัวมากแต่ว่าคือในใจเราก็คิดว่าเราต้องมีของดีแหละใช่สิ่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ว่าในในอีกแง่มุมหนึ่งคือเขายิงมาไกล
อืม อืมไม่ได้
เรียกว่าเฉียดตายได้ไหมคะ
เฉียดตายได้เลยค่ะ
ตอนนั้นนึกท่องอะไรอยู่
อืม ในใจ
ไม่ได้ท่องอะไรคือแต่ว่าพี่ที่เป็นผู้กำกับอะค่ะเขาเขาโทรมาเขาบอกว่าให้รีบกลับห้องนะมีมีเขาไล่ยิงกัน
อืม
ตรงถนนที่เราไปกินข้าวอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าโดนรถหนูแล้วพี่ใช่
โดนอยู่ อืมอืมตอนนั้นขวัญ
เสียขวัญขนาดไหนกันเลย
ก็ตกใจมากค่ะแต่ว่าเราเราก็แบบว่าดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยใช่
อืม อืม หลายคนแบบว่าพกของขลังอะไรหรือเปล่า
เพราะของขลังอะไรคะอาม
ก็มีบ้างค่ะหลายหลวงพ่อเหมือนกัน
อ่า
<laughs> บอกสักหลวง
ใช่
เออ
พ่อหนึ่งได้ไหม
หนึ่งสักหลง
เออ
เยอะเยอะเลยค่ะเยอะเยอะมาก
เออ
อืม
พกติดตัวหรือยังไง
ใช่
หลังเหตุการณ์ไปก็คือยกขึ้นมาเลยไหมคะหรือว่ายังไง
คะ
อุ้ยยิ่งยิ่งหลังเหตุการณ์ยิ่งพกเยอะกว่าเดิมนะ ใช่ค่ะ
เออเออ
เวลาเราจะเดินทางไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเรามีการแบบบอกกล่าวอะไร
บอกกล่าวบอกกล่าวแม่ย่านางบอกกล่าวปู่พญานาคปู่ศรีสุโธแล้วก็บอก บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้คุ้มครองลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากเหตุการณ์นั้นได้ไปทำบุญอะไรไหม
ทำค่ะ
อืม
สะเดาะเคราะห์ครั้งใหญ่เลยไหมคะ
ไปทอดทอดกฐินใช่ที่วัด
อืม
วัดหลวงพ่อรวยค่ะ
อืม
ใช่
ก็คือแกสะเดาะเคราะห์เลย
ใช่ค่ะคือส่วนตัวเราไม่ได้คิดว่าเราจะสะเดาะเคราะห์อะไรแต่เราอะตั้งใจไปทำบุญอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้ตั้งใจไปทำบุญอยู่แล้วใช่
อายุอามเหรอคะ
ยี่สิบเอ็ดบริบูรณ์ค่ะ
ยังไม่เกณฑ์
ก็ยังไม่เป็นเพศ
อีกหลายปี
ใกล้แล้ว <laughs> ค่ะ
เออ
จริงๆเวลาเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรากังวลมากแค่ไหนเวลาต้องเดินทางตลอดมันหลายอย่างเนาะอุบัติเหตุบ้างหรือว่าอะไรที่ไม่คาดคิดบ้าง
ก็เราก็กังวลบ้างแต่ว่าคือที่หลักๆเลยเราต้อง save คนขับรถค่ะ
อืม
อืม
คนขับรถเนี่ยสำคัญคือหนูจะมีคนขับรถสองคนไว้เปลี่ยน
อืม
ขับกลางคืนกับตอนกลางวัน
อืมจริงๆเหตุการณ์นั้นเราได้ไปแจ้งความหรือต้องไปร้องเรียนอะไรยังไงใครไหมเพราะเพราะว่าเราโดน
ใช่ ไม่ได้แจ้งคือลูกกระสุนมันแค่เฉียดๆรถมันไม่ได้ถึงกับร้ายแรงถึงขั้นแบบทะลุเข้ามาโดนใครอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็ไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นคนยิง
อืม
ใช่เราเราก็เราก็มองโลกในแง่ดีว่าอ่าแค่ไม่มีใครเป็นอะไรก็ก็ดีมากแล้ว
เออติดต่ออะไรยังไงมาบ้าง
ไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มี
แต่พอข่าวออกไปแฟนๆเราตกใจไหม
ตกใจค่ะใช่
เพราะคนคิดว่าแบบอืมเราโดนอะไร
<laughs> ใช่ค่ะใช่
เออเขาเข้ามาถามยังไงบ้าง
ก็หลักๆแฟนๆก็บอกว่าอ่ะ อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเหตุการณ์ก็เหมือนเหมือนก็มีบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เหมือนเขาทะเลาะกันทั่วไปใช่เหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่คราวนี้มันจะหนักหน่อยตรงที่มีปืน
หนักหน่อย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือเป็นคราวเคราะห์ไป
ใช่แต่ตอนนั้นคือความรู้สึกเราไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืนคิดว่าน่าเป็นเป็นเสียงเหมือนเขา
ตอน
เหมือนเขาเบิ้ลรถอะไรอย่างเงี้ยคิดเราก็มองโลกในแง่ดีแต่ว่าคือพี่ๆในรถก็คิดว่าใช่แหละใช่ยังไงก็ใช่หนูคิดว่าไม่ใช่
อืม อืม อยู่ในรถกี่คนครับตอนนั้น
อยู่ในรถประมาณหกเจ็ดคน
อืมเป็นรถตู้
รถ Fortuner ค่ะ
อ๋อฟอร์จูเนอร์อืม
น้องอามถามเรื่องความสวยความงาม
ความสวยความงามค่ะ
เข้าที่แล้วเรียบร้อยสวยเป๊ะ
ทุกอย่างทั้งบนและตรงกลาง
ค่ะคือจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าถ้าจะให้ดีคือต้องรอหกเดือนแต่ผ่านไปแล้วสองเดือนก็เริ่มเข้าที่
เออ เออ
เรียบร้อยแล้ว
พอจะ
มีคน
เออ
พอใจมาก
วันนี้วันนี้ใส่ชุดแล้วมันดูเต็มอิ่มนะคะ
ก็ ก็ยังได้เย็บอยู่นะคะ ก็ยังได้เย็บอยู่
เอาเอาอะไรอีกไหมคะเพิ่มอะไรตรงไหนอีกไหมคะ
อุ้ยเยอะแล้วค่ะแม่
เออคือปิดจ็อบตรงนี้แล้วเหรอหรือ
ไม่ทำแล้วเนาะ ไม่เอาแล้ว
คือถามว่าตอนเนี้ยคือเรามันมันเยอะไปหมด
ว่ายังไง เออ
ไม่ว่าจะเป็นจมูกตาแล้วก็หน้าอกหน้าใจใช่ก็มันไม่มีอะไรต้องเพิ่มเติมแล้วอะ
อ่า
แฟนๆว่ายังไงบ้างไหมคะกับลุคใหม่
ใช่ แฟนๆก็บอกว่าพอแล้วพอแล้ว
ปรามปราม
สำหรับอามรู้สึกว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเรายังคะ
ใช่ ก็เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะแม่เราไม่ได้คิดว่าเราเราที่สุดแล้วเรายัง
หมายถึงว่าอาจจะมีทำอะไรอย่าง
ทำเพิ่มอีก
แสดงว่าเล็งอยู่ใช่ไหมเนี่ยเออเล็ง
เล็ก
ไม่
อยู่ใช่ไหม
รอเวลา
คือตอนนี้ยังไม่ได้คิดค่ะใช่ใช่ใช่
อันนี้ถือว่าพอใจอย่างตัวเองต้องการเลยไหม
พอใจแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณ
โอเคค่ะ
เอกไว้ก่อน